ครับผมก็ขอสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมในกับพบกันในช่อง Bas Channel B กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ในวันนี้นะเราก็ จะไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ แต่ว่าเราจะมาบอกข่าวสารบางอย่างที่ เกิดขึ้นนะตอนนี้นะฮะคือ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าช่วงนี้ map ผมหายอีกแล้วนะครับ คือ หลังจากที่ได้ SD card มาเมื่อมีปัญหาคือ map หาย ซึ่งก็เป็นความจริงนะครับ คือ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนเนี้ย คือคลิปที่จะลงในวันที่7เนี่ย มันยัง ในวันที่7ที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือ map ผมบอกว่า map มันหายคืออีกแล้ว คือจริงครับ map หายจริง แล้วก็ทั้ง map ของ เดอะจอมอนะก็หายด้วยนะครับ แล้วตัวเนี้ยทางแก้ปัญหาผมก็ยังหาทางไม่ออกนะครับ แต่ที่ผมมองไว้อยู่ทางเดียวนะครับ คือผมจะต้องแจก map ทุกๆ ครั้งที่ผมลงคลิป ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่าถ้าผมไม่ทำอย่างเงี้ย มันจะทำให้เซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่ตอนเนี้ย มันจะได้ไม่หายสาบสูญ มันจะได้อยู่กับ ทุกคนตลอด จะได้อยู่กับท่านผู้ชมตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าการที่ผมจะได้แจก map ลงไปเนี่ยทุกครั้งที่ผมเล่นจบ มันจะเป็นว่าดีอย่างนะ มันจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าเออผมเล่นอะไรไปผ่านอะไรไปบ้าง และทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้ว่าเออแบบผมสามารถแก้ไขปัญหาตรงเนี้ย ได้หรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวนั้นตั้งแต่คลิปวันที่7ไปต้นไปจะขอใช้เวลาประมาณ7วันนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างเข้าที่ก่อน นะ เดี๋ยวจะคลิปลงไปให้นะฮะในวันที่8แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะยาวเลยครับ คือจะขอประมาณ7วันนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ คือที่ผมบอกไปคือผมจะลง map แล้วก็แจก map ไปเลยนะครับเพื่อจะไม่ให้เป็นการไม่ให้เซิร์ฟเวอร์มันหายไปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนทราบไว้ตรงนี้ด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอโทษนะฮะที่ว่ามันหายไป 3-4 วันบ้าง 5 วัน 7 วันบ้าง อันนี้คือ ไม่ใช่หรอกขี้เกียจลงนะฮะแต่ พอมาเกิดปัญหาอย่างเงี้ยผมก็ต้องหาทางแก้ให้ได้ดังนั้นผมก็ต้องขอเวลาอีก7วันนะฮะขอเวลา7วันจริงๆ เพื่อจะขอเวลา7วันเนาะ เพื่อจะให้ทุกอย่างมันได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไม่นั้นมันจะเล็กกว่านี้ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้เย่